นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมจึงมีแด่องค์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมพร้อมทั้งพระสงฆ์ อรุณสวัสดิ์ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะ รับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ก็กลับมาพบปะกัน อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงต้นของฤดูหนาว อากาศกำลังเย็นสบาย ยังไม่หนาว เย็นสบาย กำลังเริ่ม ต่อไปก็จะเพิ่มความหนาวขึ้นไปเรื่อยๆ หมอกก็ลงจัด แต่ธรรมะ ไม่มีฤดู ไม่มีกาล เพราะธรรมะ เป็นอกาลิโก ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล เราจะปฏิบัติเมื่อไร ก็ได้ จะให้ผลเมื่อไร ก็ได้ เมื่อ อินทรีย์พร้อมแล้ว สมบูรณ์แล้ว ก็จะให้ผล เหมือนกับ การปลูกต้นไม้ ไม้ผล มีมะม่วง ลำไยเป็นต้น เราปลูก เราไม่ได้หวัง อย่างอื่นนอกจากผล เราต้องการเอาผลมาบริโภค ต้องการเอาผล มาขาย ได้ผลิตผลได้เงินได้ทองได้กำไร บำรุง อัตภาพให้อยู่ดีกินดี ถ้าเราปลูกวันนี้ เราคิดว่า เราอยากจะได้ผลวันนี้ ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เราเพิ่งปลูก แล้วจะให้ เกิดผลและก็สุขแล้วก็ได้บริโภควันนี้ เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหากว่า เราดูแลไป รดน้ำพรวนดินไป ใส่ปุ๋ยไป ผลไม้ก็จะโตขึ้น ต้นไม้โตขึ้นออกดอกออกผล แล้วก็บริโภคได้ ก็ต้องใช้กาลเวลาตามแต่ชนิดของพืชนั้นๆ บางอย่างก็ใช้เวลาสั้น บางอย่างก็ใช้เวลานาน เวลายาว เหมือนกัน การประพฤติธรรม การปฏิบัติธรรม เราเริ่มต้นเดินจงกรมวันนี้ เริ่มต้นภาวนาวันนี้ ขอให้สงบวันนี้ ขอให้เกิดปัญญาวันนี้ ก็ย่อมไม่ได้ ต้องฝึก ต้องหัด ต้องขยัน ต้องพร้อม จึงจะได้ ผลของ การปฏิบัติ ถ้าสมถกรรมฐาน เราก็หวังผลว่าจะได้ฌาน ถ้า วิปัสสนากรรมฐาน ก็หวังผลว่า จะได้ญาณ ฉะนั้น ผลของสมถะอีกอย่างหนึ่ง ผลของวิปัสสนาอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเราหวังผล แต่ยังไม่ถึงเวลา ผลก็ไม่เกิด เมื่อถึงเวลาแล้วไม่ต้องหวังผลก็เกิด ไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องขอก็เกิด เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไร จะถึงผล จะเกิดผล เราก็ต้องตรวจดู เหมือนต้นไม้ที่พูดถึงว่า มันโตหรือยัง มันออกดอกหรือยัง มันถึงจะได้ผล การปฏิบัติ สมถะวิปัสสนากรรมฐานก็เหมือนกัน เรา มุ่งหวังเพื่อการถึงมรรคผลนิพพาน อันสูงสุดก็คือปัญญา หรือญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราปรารถนาและหวังให้ถึง แต่ว่ายังไม่ถึงก็เพราะอะไร ก็เพราะความพร้อมยังไม่ถึง ยังไม่พร้อม อย่างเช่นว่า จะต้องมีอินทรีย์ห้า พร้อมสรรพ ก็จะได้ผล ตามลำดับ ลำดับไปเหมือนกับ การเดินขึ้นบันได การเดินขึ้นบันไดห้าขั้น เราจะ ก้าวไปเหยียบขั้นที่สองที่สามเลยก็ไม่ได้ เราก็ต้อง เหยียบย่ำขั้นที่หนึ่งเลขสองสามสี่แล้วก็ถึงขั้นที่ห้า นี่สมมุติเอาไว้ว่าเป็นบันไดห้าขั้น นะเพื่อถึงจุดหมายคือข้างบนบ้านของเรา เนี่ย ในการ เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ต้องใช้ห้าขั้นเหมือนกัน เขาเรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้านั่นแหละ ขั้นที่หนึ่งชื่อว่า ศรัทธา ขั้นที่สอง ชื่อว่าวิริยะ ขั้นที่สามชื่อว่าสติ ขั้นที่สี่ชื่อว่าสมาธิ ขั้นที่ห้าชื่อว่าปัญญา ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เป็น อินทรีย์ห้าพละห้า เริ่มแรก เราก็ต้องเริ่มที่ศรัทธาก่อน ว่าการปฏิบัติ สมถะ วิปัสสนากรรมฐานนั้น เรามีศรัทธาไหม ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ สิ่งที่ควรเชื่อ เราศรัทธาหรือเปล่า ตรงนี้เป็นต้น แรกเริ่มที่สำคัญ ต้องมีศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาก็ไม่มี อย่างเช่นเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เรามีศรัทธาเชื่อไหมว่าการเดินจงกรมจะได้ผล การนั่งภาวนาจะได้ผล เมื่อเรามีเวลาเดินมีเวลานั่ง แต่ศรัทธาเราไม่มี ไม่เอาจริงเอาจัง ผลก็ไม่เกิด ฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นตัวหลัก ตัวสำคัญ จะต้องทำให้ศรัทธา เกิดก่อน ศรัทธาคือความเชื่อ เมื่อศรัทธามี ก็ต้อง มีวิริยะคือความภาคเพียร ความภาคเพียรพยายาม ไม่ ท้อถอย ไม่เกียจคร้าน ในการปฏิบัติ เราจะต้อง หมั่นต้องขยัน
ไปมานี่ไปมานี่ ไปมานี่
ต้องขออภัยนะ ศรัทธาแล้วก็มีวิริยะความภาคเพียร ความภาคเพียรคือความพยายาม ไม่ท้อถอยไม่เกียจคร้านไม่ว่าร้อน ไม่ว่าหนาว เราไม่ท้อถอยนี่คือความเพียร จากนั้นเราก็ต้องมีสติสติ ได้แก่การเจริญสติปัฏฐานสี่
เดินไปไกลๆไปก่อน
เรียกว่ามีสติปัฏฐานสี่ มีสติอยู่ที่กาย อยู่ที่เวทนา อยู่ที่จิต อยู่ที่ธรรม สติ สมบูรณ์ ที่กาย เวทนา จิตธรรม สติก็มีกำลัง เมื่อสติมีกำลังก็กำจัด โมหะ คือความหลงออกไปได้ เมื่อสติสมบูรณ์ ควบคุม ไม่ให้ ราคะโทสะโมหะเกิดขึ้น จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ จิตก็ผ่องใส ใจก็บริสุทธิ์ เมื่อจิตผ่องใสใจบริสุทธิ์ ผุดผ่องแล้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้น เมื่อจิตสงบ ดังที่มีพุทธศาสนสุภาษิตหรือพุทธพจน์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า สมาธิงภิกขเว ภาเวทะ สมาหิโตยะถาภูตังปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยัง สมาธิ ให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อจิตตั้งมั่น ย่อมรู้ตามจริง ฉะนั้น จิตตั้งมั่น คือสมาธิ รู้ตามจริง คือปัญญา ปัญญาจะเกิดก็ต้องอาศัยจิตตั้งมั่นก่อน จิตตั้งมั่นจะเกิดก็ต้องอาศัยสติก่อน สติจะเกิดต้องอาศัยวิริยะก่อน วิริยะจะเกิดต้องอาศัยศรัทธาก่อน ฉะนั้น ทุกอย่างเริ่มต้นที่ศรัทธา แล้วก็ไต่เต้าต่อไปเป็นวิริยะสติสมาธิปัญญา เมื่อศรัทธาไม่พร้อม วิริยะสติสมาธิปัญญาก็จะไม่พร้อม ถ้าศรัทธาพร้อมก็ต้องไต่เต้าไปตามลำดับลำดับ ต้องปลูกวิริยะต้องปลูกสมาธิ สติสมาธิและก็ปัญญาเป็นลำดับไป และเมื่อเรามีศรัทธาความเชื่อ จึงเป็นเรื่องสำคัญว่าเรามีศรัทธา หรือไม่มีศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธาแล้ว ทุกอย่างก็จบเป็นไปไม่ได้ เมื่อไม่มีศรัทธาในการทำกรรมฐาน เจริญสมถะก็ไม่ได้ผล เจริญวิปัสสนาก็ไม่ได้ผล จะต้องเป็นผู้ปลูกศรัทธา ความเชื่อมั่น แล้วจึงจะเกิดวิริยะต่อไปเป็นลำดับ ฉะนั้น เราต้องมาตรวจดูว่าทำไมเราไม่ได้ปัญญา ก็ถามว่าเรามีสมาธิไหม ไม่มี ทำไมไม่ได้สมาธิ เรามีสติไหม ไม่มี ทำไมไม่มีสติ เรามีความเพียรไหม ไม่มี ทำไมไม่มีความเพียร เรามีศรัทธาไหม ไม่มีก็จบนะ เมื่อศรัทธาไม่มี ทุกอย่างก็ไม่มี เมื่อศรัทธามีทุกอย่างก็ค่อยก้าวไปตามขั้นตามลำดับ นี่เขาเรียกว่ามี อินทรีย์ห้าสมบูรณ์ท่านจึงบอกว่าถ้าอินทรีย์สมบูรณ์แล้ว เราไม่ต้องขอไม่ต้องอ้อนวอนว่าขอให้สมาธิเกิดขอให้ปัญญาเกิดขอให้ ญาณอะไรต่างๆเนี่ยให้เกิด จะอ้อนวอนก็ไม่ได้ แต่ถ้าหากมันพร้อมแล้ว มันไม่ต้องอ้อนวอนก็เกิดเหมือนกับ ต้นไม้ที่พูดถึง เมื่อถึงเวลามีลูกแล้วเราไม่ต้องอ้อนวอนให้มันเกิดเป็นลูกมันก็เกิดของมันเอง เพราะความพร้อมของมัน เหมือนกับต้นข้าวเหมือนกันถ้าเราปลูกแล้ว เมื่อมันงอกงามไพบูลย์ ในที่สุดมันก็ออกดอกออกรวงขึ้นมา พร้อมแล้ว อันนี้จึง ฝากให้ท่าน ผู้ฟังผู้ชมทั้งหลายได้เข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติ สมถะก็ดี วิปัสสนาก็ดี เราต้องอาศัยลำดับขั้น ของมันก็คือการ เจริญ ไปตามลำดับอินทรีย์ห้าพละห้า แล้วผลก็จะพร้อมที่จะเกิดแต่ถ้าอินทรีย์ไม่พร้อม จะอ้อนวอนก็ไม่เกิด ขอฝาก ข้อคิดธรรมะ ในเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่ท่านผู้ชม ผู้ฟังโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ